สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MasterChef Kitchen นะคะในคาบเรียนประวัติศาสตร์เนาะในเรื่องของภูมิปัญญานะคะ วันนี้เราก็จะชูภูมิปัญญาของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะ ว่ามีภูมิปัญญาอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งในคาบเรียนวันนี้เนี่ยนักเรียนนะคะจะได้ทำกิจกรรมนั่นก็คือทำหมี่พันโดยการปฏิบัติจริงเลยนะคะมาเลยค่ะ มาดูกลุ่มแรกนะคะกลุ่มนี้จะมีความพิเศษมากเพราะว่าเขามีการทำหมี่พันสองเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันฮาลาลนะคะ อ๋อลบค่ะเมื่อกี้เวอร์ชันฮาลาลนี้ค่ะนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นอิสลามทานได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน ชาวพุทธคริสต์ แล้วแต่อยากจะกินก็กินได้หมดเลยนะคะอ่าวัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ แล้วแต่เนาะเพราะว่าอันนี้เราให้คิดสูตรกันเองนะคะ ว่าเฮ้ยถ้าจะชูเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะทำสูตรยังไงให้สามารถดึงดูดใจคนให้กลับมากินหมี่พันของลับแลอีกนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะมองว่าเขาแค่ ข้าวแคบอันนี้เนี่ยที่เป็นวัตถุดิบหลักเนาะมองว่าอันเนี้ยคือแผ่นพลาสติกนะคะ แต่ว่าจริงๆมันกินได้นะคะมันเป็นแผ่นพลาสติกกินได้ค่ะทุกคนก็จะเอาเส้นหมี่เนี่ยคลุกเคล้าแล้วก็เอามาพันในข้าวแคบอันนี้นะคะ โอเคตอนนี้ทุกคนเหลือเวลาอีกสิบห้านาที สิบห้าสิบห้านาที ค่ะกลุ่มนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะวัตถุดิบก็ก็คือมีตามนี้เลยนะคะไหนโชว์ให้ดูหน่อย นี่ นี่เลยนะคะน้ำปลามาเป็นขวดเลยนะคะโอเค ไปไปอีกสองกลุ่มต่อนะคะเราจะหามุมไหนเข้า หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะ วันนี้ทุกกลุ่มก็จะต้องมีการจัดจานให้เรียบร้อยนะคะกลุ่มนี้ก็เริ่มเตรียมจานที่จะเอามาจัดแล้วนะคะมีการเช็ดทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยนะคะกลุ่มนี้ดูหน้าตาแล้วน่ารับประทานเหมือนสมาชิกในกลุ่มเลยนะคะ ดูน่าจะทานได้นะคะใช้คำว่าน่าจะนะคะวัตถุดิบก็คือมีตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าคุณชิมต่อไปมันจะอีกรสนึงนะ
อร่อยมากค่ะ อร่อย และดูกลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดสี่ทีมนะคะเมื่อกี้เราไปกันแล้วสามทีมนะคะอ่านี่กลุ่มนี้เลยค่ะเชิญเชิญเลยค่ะ ฮะยังยังยังอ๋ออันนี้เสร็จแล้วเหรอจัดจานก่อนนะคะจัดจานส่งกรรมการก่อนนี่ดูขั้นตอนการพันนะคะดู skill การพันของกลุ่มนี้นะคะ อ่า นี่เป็นกิจกรรม Active Learning นะคะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ผู้เรียนได้อิ่มท้องด้วยในคาบพักกลางวันพอดีเลย สิบเอ็ดโมงสามสิบสามนะคะ หกคาบน่าจะไม่ต้องไปซื้ออะไรกินละ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการพาชมห้องเรียนประวัติศาสตร์เนาะในคาบเรียนภูมิปัญญาไทยนะคะแบบ Active Learning เนาะเพื่อที่จะชู Soft Power ของจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะคะ ว่าอุตรดิตถ์เนี่ยมีภูมิปัญญาด้านโภชนาการที่ค่อนข้างโดดเด่นนั่นก็คือหมี่พันธุ์ของลับแลนั่นเองนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมว่ามันเด็ดแน่นอนค่ะโอเคค่ะ เอานะเออแล้วมาที่นี่ก่อนไง
เราแค่ปูนะเราแค่ปูนะ